ผมมีหนี้อยู่4 ล้าน
อืม
ปีแรกของ INDEEM ผมปลดหนี้จนหมด ก็ประมาณ
อืมสุดยอดเลยครับ
5-6 เดือนฮะ
อืม
5-6 เดือน 4-5 เดือนอะประมาณเนี้ย
ครับ
ครับก็ปลดหนี้ของ4 ล้านหมด
อืม
แล้วหลังจากนั้นอะฝันที่2ของผมคือผมจะต้องมีรายได้เดือนละ 30,000
อืมเอาฝันนั้น
<laughs> ฝัน
<laughs> ฝันนั้นฝันนั้นได้อูพี่ปลดหนี้แล้วหลังจากนั้นฝันได้แล้ว
โคตรใหญ่เลย <laughs> คือตอนนั้นไม่ได้คิดเลยแต่เงินที่ INDEEM ให้มาฮะ
ครับพี่ ครับ
คือ เขาให้มาเยอะมากตามระบบแผนการตลาดตามที่เราทำได้ตามแผนการตลาดที่เขายื่นสคบไว้เนี่ยเขาจ่ายจริงเว้ยผมยืนยันเลยว่าจ่ายจริง
ครับ ครับ อืม ครับ
แผนการตลาดที่คุณเจมส์พูดเมื่อกี้ INDEEM จ่ายจริงครบทุกเม็ด
ครับ
จ่ายภาษีผมเพิ่งจะเป็นประชาชนที่จ่ายภาษีเป็นล้านน่ะ
อืมเพราะว่ารายได้เยอะ
เฉพาะเงินค่าภาษีรายได้เนี่ย ฮะ
ครับอืม
บางทีแบบนั่งคิดโอ้ยเนี่ยภาษีกูปีนี้นี่กูซื้อบ้านได้หลังเลยเว้ย
<laughs>
คิดอย่างนั้นเลยนะ
โดนภาษีเป็นล้านใช่ไหมพี่
เป็นล้านแล้ว INDEEM ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่หมกเม็ดให้ด้วย
อืม อืม
พยายามโทรไปขอแล้วนะ ฮะ
<laughs>
ฝ่ายบัญชี INDEEM เนี่ยพยายามโทรไปขอแล้วช่วยทำให้ภาษีมันถูกลงหน่อยได้ไหม INDEEM บอกไม่ จ่ายเต็มจ่ายตรง
อืม อืม
ถูกกฎหมายเข้าว่า
อื
มันก็เลยสบายใจฮะวันเนี้ยผมพูดรายได้ออกไลฟ์ถ้าเกิดสรรพากรจะมาตรวจผมก็ไม่กลัว
ม ครับ ครับ อืม อืม
เพราะผมจ่ายภาษีตรงๆเต็มๆ
อ่าครับ ถูกต้อง
ก็สบายใจได้
ครับ
ฮะแล้ว
ทีนี้
จาก E อะไรอ่ะเป้าหมาย 30,000 บาทต่อเดือน
อ่ายังไงต่อครับ
ครับ มันกลายเป็นเดือนละแสน
อืม
กลายเป็นเดือนละ 200,000 เดือนละ 300,000กลายเป็นอาทิตย์ละแสน
ครับ อืม
อาทิตย์ละ 150,000 อาทิตย์ละ 200,000 กลายเป็นเดือนละ1
ครับ
ล้าน
อืม
เคยช่วงพีคๆก่อนโควิดจะเข้า
ครับ
เดือนละ2 ล้านกว่าบาท
อืมเดือนละ2 ล้านกว่าบาท เยอะมากครับ
ทำตัวไม่ถูกเว้ยคุณเจมส์
<laughs> เงินเยอะเกินเงี้ยเหรอครับ
คือทำตัวไม่ถูกกูจะต้องทำตัวยังไงเวลากูออกมาไลฟ์ต้องทำหน้าตายังไงวะเนี่ย
เออ <laughs> ต้องทำหน้าขิงหรือเปล่าได้2 ล้าน
จะทำหน้าแบบยังไงดีวะอันนี้หน้าหมั่นไส้ผมเข้าใจนะครับแต่กรุณาช่วยฟังหน่อยแล้วกันพี่ๆน้องๆ
<laughs>
แต่ผมรู้ว่ามันหน้าหมั่นไส้แต่ว่า
มีเดี๋ยวชมพี่